วันนี้อยู่กับเลนส์ Canon RF ยี่สิบแปด มิล f สองจุดแปด ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเลนส์แพนเค้กตัวแรกครับ แล้วก็ยังเล็กและเบาที่สุดในตระกูล อาร์ เอฟ ของเขาด้วย ก่อนอื่นมาว่าถึงช่วงของเขากันก่อนเลยครับ เพราะว่า ยี่สิบแปด มิลใช่ไหมหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะ ก่อนหน้านี้มันก็จะมีแบบว่า ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ห้าสิบ อะไรแบบนี้เป็นช่วงที่เราคุ้นเคย อันนี้เป็น ยี่สิบแปด มันอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ กับ สามสิบห้า นะ หลายคนก็ถามว่าทำมาทำไมช่วงมันกักๆอยู่ตรงกลางนะ วันนี้ขออนุญาตพูดถึงตัว สิบหก มิลด้วยนะ ก็จะพูดถึง สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด แล้วก็ สามสิบห้า ครับ ตอนนี้ Canon เขาแบ่งเลนส์ออกเป็นสองตระกูลนะ โดยเฉพาะช่วงที่เราจะคุยกันเนี่ยคือเลนส์ fix ที่เป็นแบบว่าราคาอยู่ประมาณเลนส์ หนึ่งหมื่น สองหมื่น อะไรแบบนี้นะ ไม่รวมแบบว่าตัวโหดๆนะ เป็นตัวแบบพวก F กว้างๆอะไรแบบนี้ไม่นับนะ วันนี้คุยกันเรื่องที่เป็นเลนส์ตัวกลางๆแบบนี้นะ เป็นเลนส์ fix แล้วก็เป็นราคาที่ถูกๆลงมาหน่อยนะ ตอนนี้ Canon เขาแบ่งเป็นสองชุดเลยฮะ ชุดแรกก็จะเป็นชุดที่ไม่มี ไอ เอส แล้วก็ไม่มี macro ด้วยนะ ก็จะมี สิบหก ตัว ยี่สิบแปด ตัวนี้รวมถึงตัว ห้าสิบ ด้วยนั่นเองนะ แต่ถ้าเป็นเลนส์ตัวที่มี macro และมี ไอ เอส ด้วยราคามันก็จะไปอยู่แถวแถว สองหมื่น แหละ อันนี้ก็จะอยู่หมื่นกว่าๆอะไรแบบนี้นะ ประมาณหมื่นเศษๆครับ หมื่นร้อยหมื่นพันอะไรประมาณนี้นิดๆหน่อยๆตรงนี้นะ แต่พอคุณใส่ ไอ เอส คุณใส่ macro เข้าไปด้วยตอนนี้แถมไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ wide เลนส์ tele เนี่ยเป็น macro หมดเลยก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมตัว สามสิบห้า แล้วก็ตัว แปดสิบห้า ก็จะเป็นเซตนั้นนะ เขาจะแบ่งแบบนี้เลยเป็นฟันปลานะ ยี่สิบแปด มิลออกมาฮะ เป็นอยู่ตรงกลางสำหรับคนที่ไม่ต้องการ ไอ เอส นะ แล้วก็อยากได้เลนส์ที่ราคาถูกมันก็จะเป็น สิบหก ยี่สิบแปด แล้วก็ ห้าสิบ อะไรแบบนี้จับเซตตรงนี้ไป หรือว่าใครอยากจะหยิบช่วง ยี่สิบแปด มาเพราะตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะซื้อ ยี่สิบสี่ หรือ สามสิบห้า ลองใช้ ยี่สิบแปด ดูอาจจะเป็นการตอบโจทย์คุณก็ได้ครับ กลับมาว่าถึง ยี่สิบแปด ตัวนี้นะ F ของเขาไม่กว้างมาก สองจุดแปด ประมาณนี้ข้างหลังก็พอจะละลายได้นะ ถ้าถ่ายวัตถุจ่อๆนะ แต่ที่สำคัญเลยคือขนาดของเขาอย่างที่เห็นนะ ตอนนี้เป็นเลนส์แพนเค้กตัวแรกของ Canon อาร์ เอฟ เลย ก่อนหน้านี้เรารู้จักเลนส์แพนเค้กของ Canon กันอยู่แล้วนะ ก็จะมี สี่สิบ ใช่ไหมที่สำหรับพวกเซนเซอร์ Full Frame แล้วก็มี ยี่สิบสี่ อี เอฟ เอส ตอนนั้นนะ ออกแบบเป็นแพนเค้กเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวแรกของตระกูล อาร์ เอฟ เลย น้ำหนักแค่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ กรัมแน่นอนว่ามันเล็กและสั้นมากๆ แทบจะเป็นฝา cap เลนส์อยู่แล้วนะ ใครที่โอเคมีเลนส์ kit อยู่แล้วแหละ เลนส์ที่มันเป็นแบบว่าเป็นช่วงซูมหนักอยู่แล้วอาจจะไม่อยากซื้อเลนส์ fix เพราะว่ามันอาจจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมตัวประมาณขนาดนี้เวลาพกไปอะไรแบบนี้ มีเรื่องของน้ำหนักขนาดด้วย ตัวนี้ฮะมันเหมือนแค่พกฝา cap ไปเท่านั้นเอง ขนาดบางมากๆ แล้วก็เล็กเบามากๆนะ ก็อันนี้เหมาะสำหรับใครที่อยากจะเป็นเลนส์ตัวที่ สอง ด้วย ยี่สิบแปด มิล อันนี้ถือว่าน่าสนใจนะ ทีนี้มาดูการถ่ายใกล้ของเขานะ บอกแล้วว่าตัวนี้ไม่ใช่เป็น macro นะ แต่ว่าก็ถ่ายใกล้ได้พอสมควรแหละ ศูนย์จุดสองสาม เมตรนะ ยี่สิบสาม เซนจากวัตถุก็ถือว่าใกล้พอสมควรนะ แต่ก็ไม่ได้ใกล้เข้าไปจ่อแบบว่าประมาณ สิบ กว่าเซนเหมือนตระกูลที่มันเป็น ไอ เอส แล้วก็ macro ใช่ไหมก็ถ่ายให้ดูแล้วว่ามันก็เข้าใกล้วัตถุได้พอสมควรเหมือนกันนะ ไม่ได้น่าเกลียดว่าต้องถอยเยอะแยะอะไรขนาดนั้น เนื่องจากมันเป็นเลนส์วายนะฮะกันสั่นในตัวเลนส์ไม่มีนะ ตัดออกราคามันเลยอยู่หมื่นกว่าๆเท่านั้นนะ แต่ว่าการสั่นไม่มีในตัวเลนส์ก็ไม่ใช่ปัญหานะ เพราะว่าถ้ามันไปจับคู่กับการสั่นในตัวกล้อง ตัวนี้ถ้าจับคู่กับพวก อาร์ ห้า อาร์ หก อาร์ หก Mark ทู พวกนี้การสั่นได้ถึง เจ็ด stop ด้วยกันครับ ช่วง ยี่สิบแปด มิลถามว่าเอาไปถ่ายอะไรครับ เท่าที่ออกไปลองถ่ายดูเนี่ย มันก็ได้หมดเลยนะ ความจริงคือถ้าใครเนี่ยอยากจะถ่าย portrait ใช่ไหมปกติเนี่ยมันก็จะนึกถึง สามสิบห้า ประมาณนี้นะ ไปใส่แล้วก็ไปถ่าย portrait ใช่ไหมแต่บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอมันไปถ่าย portrait พอพกเลนส์ที่แคบๆไปแล้วเนี่ยจะเจอปัญหาว่าเฮ้ยคุณต้องถอยหลังเวลาถ้ามันมีหลายคนอะไรแบบนี้ หรือว่าจะถ่าย street ถ่ายวิวใช่ไหมมันก็อาจจะแบบว่าแคบไปก็อาจจะต้องเป็น ยี่สิบสี่ อะไรแบบนี้นะ รวมถึง สิบหก มิลซึ่ง distort เยอะมากนะ แล้วก็กว้างมากๆอันนั้นเป็นเลนส์เหมือนแทบจะเฉพาะไปแล้ว แต่ว่า ยี่สิบสี่ อาจจะกว้างไปหรือเปล่าสำหรับการถ่าย portrait แล้วก็ถ้าเป็น สามสิบห้า อาจจะแคบไปสำหรับถ่ายวิวถ่าย street อะไรแบบนี้ ยี่สิบแปด มันอยู่ตรงกลางๆเลยแหละ แล้วก็ถือว่าเฮ้ยถ้ามาลองดูอาจจะชอบก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยในส่วนของช่วงนะ แต่ว่าถ้ามันเอาไปจับกับเซนเซอร์ที่เป็น เอ พี เอส ซี นะตระกูล อาร์ เจ็ด อะไรแบบนี้ฮะมันก็จะคูณด้วย หนึ่งจุดหก เข้าไปนะ crop factor ของเขา มันก็จะกลายเป็น สี่สิบห้า มิล ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ยังถือได้หลวมกว่าตัว สามสิบห้า นะ เพราะ สามสิบห้า มันก็กลายเป็น ห้าสิบ มิลใช่ไหม อันนี้ลดลงมาหน่อยมันก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้า มิล ใครที่เคยเอา สามสิบห้า ไปใช้กับ เอ พี เอส ซี อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันแคบไปนิดนึงนะ อยากได้กว้างอีกนิดนึง ตัวนี้ตอบโจทย์นะ แต่ถ้าเอา ยี่สิบสี่ ไปใส่ เอ พี เอส ซี อาจจะรู้สึกกว้างไป portrait อาจจะไม่เท่และอะไรแบบนี้ ตัวนี้อยู่ตรงกลางฮะ ก็ลองดูว่าชอบหรือไม่ชอบครับ ต่อไปจะพูดถึงโครงสร้างแล้วก็การออกแบบเลนส์ตัวนี้นะ ต้องบอกว่า Canon เคยทำเลนส์แพนเค้กออกมาแล้ว และเลนส์แพนเค้กที่สามารถออกแบบให้มันเล็กบางขนาดนี้เนี่ย มันมีความยากตั้งแต่ตอนเป็น ดี เอส แอล อาร์ แล้วครับ แต่ว่าพอมันเป็น อาร์ เอฟ หรือว่าเลนส์ที่เป็นแบบว่า mirrorless การออกแบบเลนส์แพนเค้กยิ่งทำยากขึ้นไปใหญ่ฮะ อันนี้ อยากอธิบายให้ดูแบบนี้ฮะเขาบอกว่ามันมีชิ้นเลนส์แปดชิ้นนะ เอาจริงๆอ่ะมันเหมือนมี เจ็ด ชิ้น แล้วก็มีกระจกที่บังอยู่ด้านหลังเนี่ยอีกชิ้นหนึ่งเขาก็เลยนับเป็นชิ้นที่ แปด นะ ความจริงเนี่ยก็เลยบอกว่าเหมือนเป็นเลนส์แปดชิ้น แต่ว่าเป็น aspherical สาม ชิ้นท้ายก่อนที่จะถึงกระจกเนี่ยสามชิ้นด้วยกันนะ แล้วหน้าตาของเลนส์เนี่ยมันประหลาดมากก็คือเป็น aspherical ที่เหมือนแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นคลื่นเลยนะ ชิ้นก่อนที่จะถึงกระจกเนี่ยเวลาเราดูแบบนี้นะมองลงไปเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยเลนส์มันเป็นเหมือนบุ๋มๆนะก็คือขอบเลนส์อยู่ข้างล่างเข้ามาหน่อยจะสูงหน่อยแล้วก็ตรงกลางเลนส์บุ๋มลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนคลื่นแบบนี้เลยนะ ชิ้นสุดท้ายของเขาเนี่ยออกแบบได้ดีมาก แล้วก็ Canon สามารถใช้ สาม ชิ้นนี้นะ สร้างเลนส์แพนเค้กขึ้นมาแล้วก็มาใส่ใน อาร์ เอฟ ได้นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำค่อนข้างยาก แล้วก็เป็นการออกแบบที่ค่อนข้างยากเลย ถ้าไม่มีโน้ตฮาวด้านการออกแบบเลนส์แพนเค้กเนี่ยจะทำยากมากๆนะ จะสังเกตว่าเลนส์นิคอนหรือแม้กระทั่งโซนี่เนี่ยเขาจะไม่ใช้ว่าแพนเค้กเลยนะ ก็คือเลนส์มันเล็กแหละ มันสั้นแหละ แต่ว่าก็อาจจะประมาณขนาดนี้นะ เพราะว่าไม่ได้มีชิ้นเลนส์ aspherical ที่ Canon ทำแบบ สาม ชิ้นนี้ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องยากมาก แล้วก็เป็นเทคโนโลยีของ Canon เพราะว่า Canon เนี่ยเป็นผู้ผลิตเลนส์เองด้วยครับ นอกจากการออกแบบชิ้นเลนส์พิเศษของเขาแล้ว อยากให้สังเกตนิดนึงเรื่องการโฟกัสนั่นเอง Canon ยี่สิบแปด ตัวนี้นอกจากออกแบบเลนส์ยากแล้ว การออกแบบชิ้นเลนส์ที่ใช้ในการโฟกัสยากเข้าไปอีกก็คือมันใช้การเคลื่อนทั้งชุดเลนส์เลยนะ หมายความว่าชิ้นเลนส์ด้านหลังตรงนี้ ถ้าเรากดขึ้นข้างหน้ามันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ ถ้าผมกดลงไปข้างล่างมันก็จะตกมาแบบนี้ เรียกว่าโฟกัสเนี่ยทั้ง แปด ชิ้นเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกจากเซ็นเซอร์เลยนะ ตรงนี้ก็เลยสามารถทำให้มันเกิดเป็นแพนเค้กแบบนี้ได้ ข้อดีคือมันถ้าเสียเนี่ย หรือว่ามีปัญหาชิ้นไหนชุดโฟกัสเนี่ยเขาเปลี่ยนทั้งยวงแบบนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าข้อไม่ดีก็คือถ้าเราโฟกัสแล้วมันทำให้เหมือนแบบว่าเป็น external focus ถูกไหมชิ้นเลนส์ข้างหน้ามันจะยื่นอะไรแบบนี้ ถ้าบางทีเนี่ยมันไป ติดหรืออะไรอยู่แล้วเราพยายามโฟกัสสู้เนี่ยอันนี้อาจจะทำให้เลนส์พังได้อะไรแบบนี้นะ คิดภาพว่าเราใส่ลงไปในกระเป๋าใช่ไหมแล้วเราไม่ได้ปิดกล้องแล้วเฮ้ยสมมุติว่ามันไปตั้ง auto focus แล้วกล้องพยายามจะโฟกัสแล้วมันพยายามจะยื่นชิ้นเลนส์ข้างหน้าออกมาแบบนี้ แล้วกระเป๋ามันอาจจะดันอยู่แบบนี้ อันนี้อาจจะทำให้เลนส์เสียได้นั่นเองครับ มาว่าหนึ่ง เอ็ม ที เอฟ กราฟกันบ้างนะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นเลนส์ fix แหละคุณภาพดีพอสมควรแต่ก็ไม่ได้หวังอะไรว่ามันจะดีเลิศมากมายนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้รีวิวเลนส์ที่ดีมากๆมาใน เอ็ม ที เอฟ กราฟมันค่อนข้างเวอร์ แล้วก็ขึ้นไปอยู่โซน ศูนย์จุดเก้า ขึ้นไปหมดเลยนะ อันนี้contrast ก็ตกลงมาตามปกตินะ ไม่ได้แบบว่าเทพอะไรมากมายนะ โดยเฉพาะขอบขอบภาพก็ตกลงมา แต่ก็ไม่น่าเกลียดมากครับ ส่วนสิ่งที่น่าสนใจคือกำลังแยกนั่นเองนะ มันไม่ค่อยโอเคทั้งชุดเลยนะ โดยเฉพาะตรง สิบห้า มิลจากเซ็นเซอร์ออกมา สิบห้า สิบหก มิลเนี่ย มันตกค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ถ้าเลย ยี่สิบ มิลไป จะตกเยอะมากๆ อันนี้ก็ถือว่าเฮ้ยตรงถ้าเอาไปใส่ full frame นะเราไปดูที่มุมภาพสุดๆเนี่ยกำลังแยกต่างๆอาจจะตกลงมาค่อนข้างเยอะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้ มาดูที่ test chart กันบ้างนะ ทดลองถ่ายและอันนี้ไว้ที่ขอบภาพมุมภาพบนเซนเซอร์ full frame ทำออกมาด้านขวาเนี่ยเป็น เอฟ แปด นะ แล้วก็ด้านซ้ายเป็น เอฟ สองจุดแปด อย่างที่เห็นเลยคือ contrast ของ สองจุดแปด ค่อนข้างต่ำกว่านะ ส่วนที่เป็นสีดำจะไม่ค่อยดำมากครับ รวมถึงกำลังแยกตรงกลางๆเนี่ยก็ถือว่าตรง เอฟ แปด มันดีกว่าอยู่แล้วแหละ แต่ว่า สองจุดแปด ถามว่ากำลังแยกทำมาถึงจุดนี้ ผมถือว่าพอใจนะบนเลนส์ราคาหมื่นกว่าบาทครับ ทีนี้มาว่าถึง Chromatic Aberration นะ ขอบม่วงนั่นเองนะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันมีชิ้นเลนส์อยู่ประมาณ เจ็ดแปด ชิ้นเท่านั้นเอง เป็น เจ็ด ชิ้นบวกกระจกปิดท้ายอีกหนึ่งนะ และมันก็ไม่มีชิ้นเลนส์ที่เป็น ยู ดี หรืออะไรเลยนะ ที่มันจะมาแก้ในส่วนของ Chromatic Aberration นะ หรือว่าขอบม่วงนั่นเองนะ ตัวนี้สังเกตช่องสีขาวที่อยู่บนช่องสีดำอะจะเห็นว่ามันมีนิดนึงแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญ ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีขอบม่วงที่เยอะแยะมากมายออกมานะ ทั้ง F ที่เป็น สองจุดแปด แล้วก็ เอฟ แปด ด้วยนะ ก็ถือว่ามันมีนิดนึงแหละ เป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากฮะ Canon ก็เลยไม่ได้ใส่ชิ้นเลนส์ที่แก้ออกมา ตรงนี้ก็ถือว่ารับได้ในราคาเท่านี้ครับ Canon RF ยี่สิบแปด มิล เอฟ สองจุดแปด ต้องบอกว่าน่าใช้พอสมควรเลยนะ ถ้าใครที่อยากได้ตัวเล็กเบามากๆ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยประมาณหมื่นเดียวเท่านั้นเองนะ อาจจะเป็นเลนส์ตัวที่สองนะ ใครที่อาจจะลังเลว่า เอ๊ะ ซื้อเลนส์ fix สักตัวหนึ่งตัวไหนดี ฉันอาจจะมี ห้าสิบ แล้ว หรือว่า ห้าสิบ อาจจะแค่ไป สามสิบห้า ดีไหม หรือว่าจะเป็น ยี่สิบสี่ ไปเลยนะ ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกที่คุณน่าจะมาลองก่อนจะตัดสินใจซื้อฮะ อาจจะเป็นช่วงที่ตอบโจทย์คุณก็ได้ฮะ และถึงเวลาครับที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ